มาสู้กับ Corona Anxiety ไปด้วยกันนะครับ ช่วงนี้โควิด -19 ทำเอาคนประสาทเสียไปตามๆกัน แค่เราป้องกันสุขภาพกายให้รอดพ้นจากการติดเชื้อ หรือว่าแพร่เชื้อก็หนักพออยู่แล้ว รูปแบบการใช้ชีวิตอย่างที่เคยใช้ ก็เปลี่ยนไป อย่าให้สุขภาพจิตพานเสียไปด้วยเลยนะครับ เสียยังไงนะเหรอครับ ก็ความวิตกกังวลจนไม่เป็นอันทำอะไร วันๆนั่งตามข่าวจนเครียด ยอดคนป่วยคนตาย ทั้งของเราและก็ของต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชวนให้เราเครียด กังวล แล้วไหนยังจะเครียดกับการต้องวิ่งซื้อหาของใช้จำเป็น ตั้งแต่หน้ากาก เจลแอลกอฮอล์ ไปจนถึงของกินของใช้ที่ต้องกักตุนกันไว้ จนของเริ่มขาดตลาดและก็แพงขึ้น ไหนจะเสี่ยงกับ Social Distancing ความสัมพันธ์แบบใกล้ชิด เจอกันตัวเป็นๆก็กอดกันไม่ได้ เวลาเข้าลิฟต์ก็ต้องหันหน้าไปคุยกับฝาลิฟต์แทน ดูแปลกๆนะครับ ยังไม่รวมความห่วงกังวลกับอนาคต งานการที่ได้รับผลกระทบ เงินในกระเป๋าที่ร่อยหรอ ช่องทางทำมาหากินที่หดหาย ฟังแล้วก็น่าเห็นใจและก็น่าห่วงสุขภาพจิตของคนในยามนี้ครับ เพราะว่าโคโรนาไวรัสไม่ใช่แค่มาทำร้ายชีวิตเรา แต่ว่ายังสร้าง Corona Anxiety ที่มาทำร้ายสุขภาพจิตเรา ซึ่งก็หนักหน่วงไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงดี วันนี้ผมขอแนะนำเทคนิค 5S ครับ S ที่ 1 Stay Connect ในยามนี้การสร้างกำลังใจให้กันสำคัญมากๆเลยครับ ช่วงนี้ต้องกักบริเวณอยู่บ้านกันมากขึ้น ก็ใช้เป็นโอกาสในวิกฤต ให้ความรักความเข้าใจกันในครอบครัวมากขึ้น ทั้งพ่อแม่ก็คุยกับลูกหลานให้มากขึ้น ส่วนลูกหลานก็คุยกับพ่อแม่ ปู่ย่าตายายให้มากขึ้น Family Connection จะช่วยเยียวยาความเครียดได้ดีเสมอครับ สำหรับวัยรุ่นเอง กลุ่มเพื่อนก็ช่วยได้มากขึ้นเช่นกันละครับ Stay Connect ผ่านไลน์ผ่านมือถือ ผ่านโลกโซเชียล ก็เป็นช่องทางที่ได้ระบายความรู้สึกต่างๆ ช่วยลดความเครียดได้เช่นกันละครับ S ที่ 2 ก็คือ Stay Normal Do the same things just differently เราเคยทำอะไรก็ยังทำได้แค่เปลี่ยนวิธีทำ อย่าขู่ตัวเองว่า ตายแล้ว ชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลย และเดี๋ยวจะเป็นยังไงอีกก็ไม่รู้ การขู่ตัวเองแบบนี้ครับ สักวันหนึ่งเราอาจจะเป็นโรคประสาทได้ ทางที่ดีเราต้องบอกตัวเองว่า เรายังสามารถทำเกือบได้ทุกอย่างเลย แต่แค่เปลี่ยนวิธีการเอาเท่านั้น เรียนหนังสือก็ยังเรียนได้ แต่ว่าปรับให้เป็นรูปแบบออนไลน์แทน ทำงานก็ทำได้เช่นกัน แต่ทำผ่านจอผ่านอีเมล หรือว่าผ่านมือถือจากบ้านแทน ส่วนใครที่ทำมาค้าขาย ก็ยังคงค้าขายได้ต่อไปครับ เช่น การขายผ่านเว็บไซต์ ผ่านแอปพลิเคชัน ส่งผ่านไปรษณีย์ Kerry Grab Line Man หรือว่าช่องทาง Delivery ต่างๆ มากมายเลยครับ หรือว่าแม้แต่จะสังสรรค์พบปะกัน เราก็อาจจะใช้ในระบบ Telemeeting หรือว่าวิดีโอคอลแทนได้เช่นกัน ชีวิตของเรายังต้องดำเนินไปได้เสมอครับ แค่ว่าเราปรับเปลี่ยนวิธีหน่อยก็เท่านั้นเอง อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกตกใจกันเกินไปละครับ มาถึง S ที่ 3 ก็คือ selflessness วิธีคลายกังวลของตัวเองที่ดีทางหนึ่ง คือการนึกถึงคนอื่นบ้างครับ หรือว่าทางจิตวิทยาเรียกว่า empathy นึกถึงใจเขา ใจเรา และเห็นใจผู้อื่นกันให้มากๆ เริ่มตั้งแต่ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นเป็นพาหะนำเชื้อมาแพร่กระจายใส่เรา เราเองก็ต้องคิดว่า คนอื่นเขาก็กลัวเราได้เช่นกัน ถ้าเราไม่ทำตามคำแนะนำต่างๆ ไม่อยากให้คนอื่นทำอะไรเสี่ยงๆกับเรา เราก็ไม่ควรทำเช่นนั้นกับคนอื่นเช่นกันครับ นอกจากนี้ยังมีคนที่หนักกว่าเรา คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง อย่างเช่นทีมแพทย์ พยาบาล ที่อยู่ด่านหน้า ซึ่งต้องอยู่ในความเสี่ยงรายวัน บางทีการนึกถึงคนที่เขาเจอผลกระทบ หรือว่าความเสี่ยงหนักกว่าเรา หรือว่ามากกว่านั้นก็คือ การได้มีส่วนช่วยเขาผ่านการบริจาค ช่วยทำหน้ากาก ทำเจลแอลกอฮอล์แจก แม้แต่ให้กำลังใจกันผ่านสื่อโซเชียล ก็เป็นการเยียวยาตัวเราเองไปด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้เกิดความคิดด้านลบเข้าครอบงำจิตใจเรานานจนเกินไป ความเห็นใจ นึกถึงจิตใจผู้อื่นยามนี้ ก็จะช่วยได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราเลยครับ มาถึง S ที่ 4 Stay calm คือการอยู่กับสติ ความสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และก็ด่วนสรุปหรือว่าจมอยู่กับความกลัวจนเกินไป ใช่ครับ สถานการณ์รอบโลกและในบ้านเราตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันเลยก็คือ สภาพจิตใจของเราเองนี่แหละ หากมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอย่างไม่ทันคาดคิด หรือว่าเราอาจจะไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่จะช่วยให้เราทุกคนผ่านมันไปได้ ก็คือสตินี่แหละครับ อยู่กับปัจจุบันขณะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญที่สุดครับ และ S สุดท้าย คือ Stay with the fact อยู่กับข้อมูลความเป็นจริง อันนี้สำคัญมากๆเลยล่ะครับ จำนวนยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ปล่อยให้เจ้าไวรัสเอาชนะเราฝ่ายเดียว ตัวอย่างประเทศจีนที่สามารถควบคุมสถานการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อได้บ้างแล้ว เนื่องจากความร่วมมือระหว่างประชาชนกับรัฐอย่างเคร่งครัด ซึ่งตอนนี้ทั้งรัฐบาลไทยและหลายประเทศทั่วโลก ก็พยายามหาแนวทางในการจัดการตั้งรับและประกาศต่อสู้กับมันอย่างเต็มที่ และความจริงก็คือ โรคนี้รักษาได้ ค่อยๆหายเองก็ได้ อัตราการตายต่ำแค่ 1-3% เท่านั้นครับ ฉะนั้นดูแลสุขภาพตนเองและคนใกล้ชิดกันให้ดีก็พอครับ แล้วหากมองในอีกด้าน สัจธรรมของกลไกทางธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งมีขึ้นก็ย่อมมีลง มีสูงสุดก็มีต่ำสุด มีการสูญเสียก็ย่อมมีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ อันนี้จริงไหมครับ หลังการต่อสู้ครั้งนี้ โลกของเราอาจจะได้ค้นพบนวัตกรรม เทคโนโลยี ธรรมชาติกลับมาสวยงามดังเดิม หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ก็เป็นได้ครับ อย่าลืมนะครับ Stay Connect Stay Normal Selflessness Stay Calm Just Stay with the Fact 5 แนวทางเพื่ออยู่ห่างไม่ใช่แค่โคโรนาไวรัส แต่ว่าห่างจากโคโรนา anxiety ด้วยครับ